สวัสดีครับโซเชียลแคม วันนี้ผมจะมาบอกรัก วันนี้ผม แอบชอบมาตั้งนาน เบญจมาศ เธอเป็นคนที่น่ารักนะ เราชอบเธอมาตั้งแต่ป .หก แล้ว
ว่าหนูต้องตอบว่าอะไรอะ
เธอชอบเราบ้างไหม
ตอบว่าอะไรดีวะ
พูดไปร่วมพูดไปร่วมบรรยายความประทับใจนะ
หนูอยู่เงียบๆนะ
เธอไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ เธอไม่รักเราใช่ไหม
เอารู้จักไหมผมรู้จักไหม
จำได้หมดเลยปะ
โอ้โหพระเจ้าช่วย โอ้พระเจ้าช่วย พูดหน่อยสิ พูดหน่อยสิ เธอไม่รักเราเหรอ
ต้องบรรยายเลยว่าเป็นรักใครไปพูดเลย
ยายยายมาทางกล้องหน่อยดิ
พูดออกมาจากใจจริงนะ
เฮ้ยซูมหน้ามันหันหน้าไปทางนู้น ซูมซูมซูมมันจะเราบรรยายซูมดิไปดิพูดพูด
เอ้ย
ตาไหลเร็วๆลูกเด็กเที่ยว
บอกรักไม่ได้ บรรยายบรรยายเยอะ
อะไรวะ
เอา
ผมเป็นลูคีเมีย
ดูนี่ดิ
บรรยายเยอะบรรยายเยอะ
เนี่ย
ผมเป็นลูคีเมีย
ทุกวันเวลาที่เราผ่านมาแล้วก็ว่าไป
ทุกวันที่ผ่านมา ผมได้แต่คิดถึงเบญจมาศ เบญจมาศอยู่ในใจผมเสมอ
เป็นลูคีเมียแต่ยัง
แล้วต้องทำเหมือนเนวัดดาวด้วย เนวัดดาวด้วย ถ้าเป็นไม่ก็ต้องเป็นน้องแพรน้องแพรกับพี่ก็จบ เช็ดไป เรานะผมว่า
ไม่เกี่ยวนะครูหนูไม่ได้
ทำเหมือนเนวัดดาวเลยต้อง
ทำอะไรวะ
เข้าใจปะ เข้าใจปะ
ฮะ อะไรวะ
เร็วรถมาแล้วเฟิร์ส
ดิ ออก
ใจเย็นโอ้เฟิร์ส
ไม่มีอะไรให้ไม่มีอะไรให้อายแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลงแล้วให้ฟังเพลงจีบจับมือจับมือร้อง
เราไม่จีบ
หน้าเลย
จับมือมองหน้าร้องเพลงรัก
ชอบคนจีบ
จับมือเบญจมาศ
ลูกอมลูกอมลูกอม
โอมจะมีเพียงเธอ จับมือด้วยจับมือด้วย
จับมือ
เฟิร์สหนูทำงานอยู่ไม่ต้องจับ
แล้วแล้วมองหน้าจับมือแล้วมองหน้า
จับมื
จับมือ
เต็งก็ว่าไง
จับมือ
จับมือ
โอ้โหเฮ้ยแบบเพื่อนนะ
อยู่อย่างนี้แต่เพื่อน
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ
อยากจะหักหันมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ เป็นของเธอรู้ไหม
อะไรต่อ
ทุกคำเหมือนกันออกมาจากหัวใจ เราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากำกาย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
ภาษาไทยได้เปล่า
สัญญา
ฉันอยากจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
กูว่าเพลงที่เขาร้องมันยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
เอารักนะคะดีกว่า
รักนะคะ รักนะคะ
รักนะคะคนดีของฉัน จะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกว่ารักเธอที่สุด ใจของฉัน
เดี๋ยวนี้
ใจดวงนี้ของฉันอยู่ที่เธอ
ไม่เอาอันนี้ผู้หญิงก็ไม่เกิดการร้องเพลงแล้วเต้นไปด้วย ร้องเพลงแล้วเต้นไปด้วยให้ผู้หญิงตกใจ
เร็วเร็ว
กระโดดร้องเพลงแล้วก็เต้น
Love I need someone
เร็ว สักทีก็ได้เฟิร์ส
เร็ว
เอาเอาสักเพลงเฟิร์ส
ลุก
ไปต่อ
ลุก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 กระโดด
เร็วเร็วเร็ว
กระโดดแล้วร้องเพลงด้วยร้องเพลงเต้น
เต้นยังไง
เพลงรักต้อง
เต้นด้วย
เร็วเนี้ย
กำนันสไตล์
เร็วเฟิร์สทำเพื่อเบน
ไม่เกี่ยวอะไรเพลงรักวะ
เพลงอะไรเต้นยังไงอ่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวกับกู
เบนส่งบทบาทหน่อยสิ
มึงร้องมึงร้องเพลงช้าแต่เต้นกำนันสไตล์ได้ปะ
สมหน่อยเบน เออ
เต้นเพลง love ไปก็ได้ทำมือทำมือเร็วเข้า เร็ว
ไม่งั้นมึงก็ไม่ได้โทรศัพท์คืนนะ
เอาเร็วอยากได้
เออ
เต้น
คืนไหม
เต้นยังไงไม่รู้
ปั๊บ งั้นเราปิดกล้องมาปาโทรศัพท์
ไม่ได้เก็บพอ
ส่งผู้ช่วย เอาส่งโทรศัพท์คุณส่งผู้ช่วยแล้วเก็บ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 ปั๊บ
เก็บเก็บปิดเปล่า
ไม่ทำไม่ถูกแล้ว
โอ้ยเจ้า
เต้นดิเร็วๆดิ เร็วเร็วเฟิร์ส
น้องไม่จีบแล้วก็เต้นด้วยเหมือนเกาหลีอะ
เกาหลี
Sorry เบิร์ด
ทำมือรูปหัวจงหัวใจอะไรเงี้ย love
Super Junior
เฟิร์สจูเนียร์ค่ะ
เต้นไม่เป็น
Sorry sorry
love I need somebody love
เออเพลงไอ้สมารีแล้วของไอ้ซินดี้อ่ะ
Look Like Love ก็ได้
ลุกไป เออเอาสักเพลงเร็ว
เต้น เต้นยังไงอ่ะ
เต้นอะกังนำก็ได้ปะเหอะ
ไปทำไงนะ
เต้นอะไรก็ได้สักเพลง
เร็วๆเข้าหรือจีบเนี้ย
Love
เร็วๆเสียเวลาไม่เอาไม่
I miss somebody
เออไม่ทำไม่ทำปาโทรศัพท์ส่งผู้ช่วยปะ
เต้น
เกลียดเกลียดเกลียด
เต้นยังไง
เราก็ไม่ เราก็ไม่อยากจะอะไรมากแต่แต่ให้ส่งผู้ช่วยเถอะปะ ไม่อยากอะไรมาก
เอา แป๊บนึงดิครู
มึงรู้ป่ะเก้านาทีกว่าแล้ว
เต้น
เออของกูมาห้านาทีเอง
เฟิร์สเถอะเอาเถอะเอาสักทีเถอะ
เต้นยังไง
อ่างั้นเต้นอย่างเงี้ยสู้ๆซ่าซ่าอีกก็ได้เออ
เต้นยังไง
เต้นชีลีเดอร์ก็ได้
เชียร์ดิเชียร์เชียร์
สู้ซ่าสู้สู้ซ่า
สับปะรดสับปะรด
ช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้เบนในการเขียนนี่ไง
ซ่า
เดี๋ยวสู้ซ่าซ่าไปแล้วกัน
โอ้ ยังไงวะเต้
เร็ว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 
เต้นยังไงเล่า
เต้นลีดทำเองก็ได้ก็ได้
เบนสู้สู้เบนสู้ตาย
เออเอาละสามสี่
กรีดด้วย
สู้สู้ซาซา อะไรต่อ
ปาตังก้าปาตังกี้
ปาตังก้าปาตังกี้สู้สู้ซีซีปาตังกี้ปาตังก้า
สู้สู้
ไอเอวยกขา
อีเบน
เบญจมาศ
เบญจมาสู้ซ่าปาตังก้าปาตังกี้
สู้
ไม่เอาเอานี่นี่ดึง ดึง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 ไอ้ผ้าที่ถูกพื้นมาทำเป็นผู้แล้วก็ใส่
โอ้ยเพื่อน
เร็ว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 
เงียบตัดเลยกิน